สวัสดีครับ อยู่ในรายการสนุ๊กเกอร์ในบ้านนะครับ เป็นซีซั่นที่สาม อี พี ที่หนึ่งนะครับผม เดินทางกันมาสู่ที่ซีซั่นที่สามแล้วนะครับ ซีซั่นที่สาม อี พี ที่หนึ่งนี้นะครับ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ อ่าจุดขาวนะครับผมจุดขาวมีจุดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปประกอบไปด้วยนะ แล้วเดี๋ยวอ่าลองดูตามนะครับว่ามีจุดอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับก็คือจุด C นะครับ คือจุดกลางลูกขาวนะครับ หรือเรียกว่าจุด center นะครับผม กระเถิบขึ้นไปนะครับ จากจุด C กระเถิบขึ้นไปก็จะเป็นจุด A นะครับ แล้วก็กระเถิบขึ้นจากจุด A ไปก็จะเป็นจุด สิบสองนาฬิกานะครับเขาเรียกว่า follow กับ follow through นะครับผม ตามจากจุด C นะครับ ลงมาก็จะมีจุด B ครับ จุด บี บี แล้วก็จุดหกนาฬิกานะครับผม อันนี้ใช้สำหรับลูกสกรูนะครับ หรือลูกหยุดนะครับผม แล้วก็อาจจะมีจุด B นะครับ ใช้แทงเดินหน้าเบานะครับช่วยได้ในบางกรณี อันนี้เดี๋ยวผมจะเสริมให้นะครับผม เราเรียนรู้แนวตรงก่อนนะ เราเรียกจุดกันถูกแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้แต่ละจุดเนี่ยครับใช้งานยังไงบ้าง จุด C เนี่ยครับคือขาววิ่งธรรมชาติ ขาวเดินหน้าธรรมชาติ ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าแทงจุด C เป็นยังไง ทีนี้ครับต่อจากจุด C มาเป็นจุด A จุด A ขาวจะมีกำลังเดินหน้ามากขึ้น แต่จุด C นะครับ จุด สิบสองนาฬิกาก็ขาวจะมีกำลังที่เดินหน้ามากกว่าจุด A แต่จุด สิบสองนาฬิกานะครับ ก็จะมีอ่ามุมในการวิ่งของลูกขาวที่แคบกว่าจุด A นิดนึงนะครับผม เพราะว่าขาวมันพุ่งกว่านะครับ ทีนี้มาจุด B นะครับ จุด B อ่าใช้ใช้ในรูปลักษณะแบบไหนนะครับ จุด B ใช้ในรูปลักษณะที่ แทงเบาก็ได้ครับ แทงเบาเดินหน้าที่เขาเรียกว่าเบาไม่ดับนะครับ หรือเป็นอ่ากระแทกได้ครับ กระแทกฉีกลูกขาวคืบระยะคืบระยะศอกได้หมดครับ อ่าจุด B นี่จะ ออกได้ดีกว่าจุด C ถ้าสำหรับคนที่ถนัดแทงสกรูนะครับ ก็จะออกได้ดีกว่า ส่วนจุด บี บี นะครับ ก็จะเป็นลูกถอยระยะคืบนะครับผมคืบนิ้วมือหรือว่าศอกหนึ่งจุด บี บี มันจะถอยได้นะครับผม ถ้าเป็นลูกไกลนะครับ ระยะเหลืองจุดเหลืองถึงจุดชมพูเงี้ยครับ จะเป็นลูกหยุดนะครับผม อันนี้อยู่ที่ speed คิวกับ power ในการออกด้วยนะครับผม ส่วนจุดหกนาฬิกานะครับ เป็นลูก screw back ครับ screw back ระยะยาว อ่า ระยะเช่นเหลืองกับชมพูเนี่ยครับ จุดเหลืองกับชมพูเนี่ยสามารถแทงถอยได้นะครับ เป็นหกนาฬิกาคือจะคือทั่วโต๊ะนะครับ สามารถถอยได้หมด นะครับผมอยู่ที่ speed คิวกับการออกคิวว่าเราออกถูกไหมนะครับผม หลักๆเรื่องจุดของลูกขาวนะครับ ก็มีประมาณนี้ให้เป็นเส้นตรงก่อนนะ คือเป็นแนวตรงก่อน เรื่องซ้ายเรื่องอะไร เดี๋ยวว่ากันนะครับ คือเอาแนวตรงเท่านี้ก่อน นะครับ ว่าจุดแต่ละจุดเนี่ยใช้แบบไหนนะครับ คือให้เราเรียนรู้ว่าเราฝึกซ้อมแต่ละจุดไปก่อนว่า แต่จุดใช้แบบไหนเราเรียนรู้ก่อนนะครับ ผมว่าขาว แทงจุดนี้ขาววิ่งยังไง แทงจุดนี้ขาวเป็นยังไงนะครับ เราลองฝึกโดยวิธีที่เราออกน้ำหนักเท่ากันแต่ออกแต่ละจุด นะครับที่จุดเป็นแนวดิ่ง เราจะเห็นการทำงานของลูกขาวนะครับผมในซีซั่นที่สาม อี พี ที่หนึ่งเนี่ยครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องขาวนะก็มีประมาณนี้นะครับผมหากใครสงสัยนะครับ ก็คอมเมนต์มาถามก็ได้ครับ หรือจะ message ส่วนตัวมาใน Facebook ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์มาใน description ไว้ให้นะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ